ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้าโดยการบริหารงานของนางสมควรวงแก้ว ซึ่งใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการบริหารจัดการสถานศึกษาได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและระบบวงจรคุณภาพมาบริหารจัดการสถานศึกษาภายใต้หลักธรรมาภิบาล มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนและผู้รับบริการให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง มีวินัยมีจิตอาสา ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน รวมทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตนครองคนและครองงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้ามีภารกิจหน้าที่จัด ส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้สามด้านดังนี้ หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง สาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้ามีการบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อความเป็นเลิศโดยการมีส่วนร่วมของครู ผู้เรียน คณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษารวมทั้งภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีรูปแบบการบริหารโดยใช้บางปลาม้าโมเดล เพื่อมุ่งปลูกฝังและพัฒนาผู้เรียนให้มีวินัย มีความพอเพียง มีจิตอาสาและสุภาพ สามารถแบ่งตามด้านต่างๆ ดังนี้ ตอนที่หนึ่งระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ นางสมควรวงแก้วได้ริเริ่มพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ผู้รับบริการ ครู และคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาเพื่อกำหนดทิศทางในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ มีกลยุทธ์เครื่องมือและนวัตกรรมในการบริหารเชิงรุก มีแผนการพัฒนาตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษาโดยยึดหลักการมีส่วนร่วม มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีองค์ประกอบของหลักสูตรที่ถูกต้องครบถ้วนสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงในการจัดการเรียนรู้ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา นางสมควรวงแก้วได้จัดโครงสร้างการบริหารงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้าออกเป็นสองกลุ่มงานโดยมีการบริหารงานตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารงานครบทั้งสี่ด้านได้แก่ ด้านการบริหารงานทั่วไป การบริหารงานบุคคล
เรียนรู้
การบริหารงานวิชาการ
คิด
และการบริหารงานงบประมาณ
มา
นอกจากนี้ยังมีการบริหารกิจการผู้เรียน
มีใจ
มีระบบการดูแลช่วยเหลือส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี จากการมุ่งมั่นบริหารจัดการสถานศึกษาตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดังกล่าวส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลต่างๆ อาทิเช่น หนึ่ง นางสมควรวงแก้วได้รับเกียรติบัตรเป็นบุคลากรที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง นางสมควรวงแก้วได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินและระดับทองโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้าได้รับรางวัลดีเด่นเป็นสถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ สี่ ว่าที่ร้อยตรีหญิงสิริพรศรีหิรันได้รับรางวัลที่สองสาขาบุคลากรสกรอำเภอเขตประเภทครูกศนตำบลแขวงดีเด่น ห้า นายกำธรภูลกำลังนักศึกษาสกรตำบลบ้านแหลมได้รับรางวัลที่สองสาขานักศึกษากศนประเภทศิษย์เก่ากศนดีเด่น หก นางอนัญญาอนุชิตธัญธรได้รับรางวัลนักศึกษาสกรดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ด องค์กรนักศึกษาสกรระดับอำเภอบางปลาม้ามีผลการดำเนินงานระดับดีเยี่ยมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม นางสมควรวงแก้วได้ส่งเสริมให้ครูริเริ่มพัฒนาสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและการพัฒนาสถานศึกษา ได้ส่งเสริมให้ครูใช้แอปพลิเคชันในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนทั้งทางด้านวิชาการและสมรรถนะทางวิชาชีพ มีการนิเทศกำกับติดตามและรายงานผลอย่างเป็นระบบ จากการที่นางสมควรวงแก้วได้นำความรู้และระบบเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศจากการประกวดคลิปวิดีทัศน์ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายใต้หัวข้อ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต รางวัลชมเชยการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านการใช้และอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชื่อโครงงาน Power of Universe และรางวัลชมเชยประเภทนวัตกรรมจากขยะชื่อโครงงาน ดี ไอ วาย จากซองกาแฟ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย นางสมควรวงแก้วได้มีการประสานงานขอความร่วมมือผู้เกี่ยวข้อง มีการริเริ่มสร้างและพัฒนาเครือข่ายการเรียนรู้ผ่านการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาทุกภาคเรียน ได้เข้าร่วมกิจกรรมในชุมชนทั้งภาครัฐและเอกชน เช่น การเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดมหกรรมส้มตำลีลาในงานแข่งเรือยาวประเพณี หนึ่งร้อย ปี การประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานในพื้นที่และรับการนิเทศติดตามเยี่ยมเสริมพลังพชอ การเข้าร่วมจัดนิทรรศการส่งเสริมอาชีพและกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในการต้อนรับคณะกรรมการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นจังหวัดสุพรรณบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการรับนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง นอกจากนี้ยังเข้าร่วมประชุมประจำเดือนของส่วนราชการในระดับอำเภอเป็นประจำทุกเดือน จากการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายดังกล่าวส่งผลให้นายชูชีพนันทนาสิทธิ์กำนันตำบลโคกครามได้รับเกียรติบัตรเป็นภาคีเครือข่ายดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นางสมควรวงแก้วได้มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพได้เข้ารับการอบรมหลักสูตรต่างๆรวมทั้งมีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ตอนที่สองระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการเพิ่มจำนวนนักศึกษาเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ได้ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ หนึ่ง สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กำหนดนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเรื่องการเพิ่มจำนวนผู้เข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนให้ได้ร้อยละแปดสิบทุกสถานศึกษาและสำนักงานกศน.จังหวัดสุพรรณบุรีได้มีข้อตกลงร่วมกันในการเพิ่มจำนวนผู้เข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนให้มีผู้เข้าสอบไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบเช่นกัน สอง วิธีการดำเนินงานให้บรรลุผล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางปลาม้ามีวิธีการดังนี้จัดประชุมชี้แจงครูและบุคลากรสร้างความเข้าใจและทำข้อตกลงร่วมกัน มอบหมายครูลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักศึกษาเป็นรายบุคคล จัดกิจกรรมสอนเสริมและดูแลเอาใจใส่ติดตามผู้เรียนอย่างเป็นระบบ รวมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลายรูปแบบอย่างต่อเนื่องโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ในภาคเรียนที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกรระดับอำเภอบางปลาม้ามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่าเฉลี่ยรวมสามระดับคือ สี่สิบสองจุดสองสอง ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายขั้นสูงและมีผู้เข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดแปดเจ็ด และมีผู้เรียนจบตามโครงสร้างของหลักสูตรเพิ่มขึ้น องค์ประกอบที่สามการประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ นางสมควรวงแก้วเป็นผู้บริหารที่ยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์มีจิตสำนึกที่ดีมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่มีจิตสาธารณะมุ่งมั่นปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดียึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัยในการปฏิบัติงานมีส่วนร่วมเป็นคณะทำงานในระดับต่างๆและเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติงาน ได้รับรางวัลที่หนึ่งระดับประเทศการคัดเลือกการปฏิบัติงานกศน.ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาบุคลากรกศน.อำเภอเขตประเภทผู้อำนวยการกศน.อำเภอเขตดีเด่นและได้รับเกียรติบัตรเป็นบุคลากรที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินและระดับทองโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการมุ่งมั่นตั้งใจในการบริหารงานของนางสมควรวงแก้วทำให้องค์กรเกิดความรักความสามัคคี มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาทำให้ผู้เรียนและผู้รับบริการเกิดการเรียนรู้ที่ดี มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง มีสมรรถนะที่เหมาะสม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตรงตามหลักสูตร สามารถคิดเป็นแก้ปัญหาได้ ดำรงชีวิตและพึ่งพาตนเองได้ ทำให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ในโลกที่เปลี่ยนไปเราต้องพร้อมเผชิญ